ครับ มารวยถุงเงินครับ มารวยตัวใหญ่ครับ น้องถุงเงินต้องใส่เสื้อครับ อากาศหนาวครับ อันนี้ มารวยบอกว่าปล่อยเวลาว่างให้มันเปล่าประโยชน์ <laughs> เอา เอา เออ เอา เอา โอ้โห น้ำตา เอา เอา ลองเบิ่ง โอ้ ท่าเอาน้ำตาล เปิ้นถุงเงินครับ น้องถุงเงินกับน้องมารวย เอา เอา 180 องศาเลย <laughs> ถุงเงิน <laughs> หนาวใส่เสื้อคือขนาด เออ มารวยเสื้อบ่ต้องฮ้อน เบิ่งหุ่นครับ